มาออกแล้ว ขณะนี้ แอนดี้โคเป็นตัวนำ บุญถาวรที่สอง ไตรเทพที่สามที่ปลายสี่ แอนดี้โคยังคงเป็นตัวนำ บุญถาวรที่สอง ภัทรชัยวงศ์ที่สาม ขณะนี้ แอนดี้โคยังคงเป็นตัวนำ บุญถาวรที่สอง ภัทรชัยวงศ์ที่สามต่อไปเป็นไตรเทพที่โค้งปลาย10ออกทางตรงแอนดี้โคยังคงเป็นตัวนำ บุญถาวรที่สองที่ปลายเก้าขณะนี้แอนดี้โคยังคงเป็นตัวนำ ภัทรชัยวงศ์ที่สอง ขณะนี้ แอนดี้โคยังคงเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่10แอนดี้โคหมายเลข4กชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 8.43 วินาทีบุญถาวรหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 10.07 วินาทีภัทรชัยวงศ์หมายเลข5ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 10.55 วินาที